สวัสดีวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เปิดให้ใช้สิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตรวจสอบยอดเงินเข้าบัตร แล้วก็ยอดเงินคงเหลือที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการตรวจสอบด้วยตัวเองยังไงบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแรกนะครับ เราสามารถตรวจสอบยอดเงินเข้าบัตร แล้วก็ยอดเงินคงเหลือ ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อเรากดเบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้แตะโทรออกนะครับ
ท่านสามารถทำรายการนี้ด้วยตนเอง ผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติ โดยกดหนึ่งได้ทันทีค่ะ
กดหมายเลขหนึ่งนะครับ
ตรวจสอบยอดวงเงินคงเหลือ กดสาม
กดสามนะครับ
วงเงินค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้า กดหนึ่ง วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม กดสอง วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ กดสาม
เดี๋ยวกดหนึ่งนะครับ เพื่อเช็ควงเงินซื้อสินค้าร้านธงฟ้านะครับ
กรุณากดหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
กดหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ
กรุณากดรหัสคู่บัตรประชาชน หก หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
กดรหัสพินหกหลักนะครับ
วงเงินสิทธิที่ท่านได้รับจำนวน สามร้อย บาท วงเงินคงเหลือที่ใช้ได้จำนวน สามร้อย บาท ฟังข้อความอีกครั้ง กดเครื่องหมายดอกจัน
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการเช็ควงเงินซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้านะครับ วิธีการที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็ควงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับ
วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม กดสอง
กดสองนะครับ วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับ
วงเงินสิทธิที่ท่านได้รับจำนวน แปดสิบ บาท วงเงินคงเหลือที่ใช้ได้จำนวน แปดสิบ บาท ฟังข้อความอีกครั้ง กดเครื่องหมายดอกจัน
โอเคครับ วงเงินค่าก๊าซหุงต้มเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเช็ควงเงินค่าเดินทางกันต่อ
วงเงินค่าซื้อสินค้าจากวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ กดสาม วงเงินค่า
วงเงินค่าเดินทางกดสามนะครับ
วงเงินสิทธิที่ท่านได้รับจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท วงเงินคงเหลือที่ใช้ได้จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ฟังข้อความอีกครั้ง กดเครื่องหมายดอก
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการตรวจสอบยอดเงินเข้าบัตรแล้วก็ยอดเงินคงเหลือผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูวิธีการตรวจสอบยอดเงินคงเหลือที่ร้านธงฟ้ากันนะครับสำหรับท่านใดที่ไปใช้สิทธิ์ที่ร้านธงฟ้าที่ชำระเงินผ่านทางแอปถุงเงินนะครับ หลังจากที่เรากดชำระเงินให้กับทางร้านค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้สอบถามไปที่ทางร้านค้าด้วยนะครับ ว่าสิทธิ์คงเหลือในบัตรของเราเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งที่หน้าแอปถุงเงินของทางร้านค้าจะเห็นยอดเงินคงเหลืออยู่นะครับผมก็สอบถามทางร้านค้าก่อนที่จะออกจากร้านค้าได้เลยนะครับ ต่อมานะครับสำหรับท่านใดที่ไปใช้สิทธิ์ที่ร้านธงฟ้าที่มีเครื่อง อี ดี ซี แบบนี้นะครับ ก็สามารถนำบัตรประชาชนให้ทางร้านนะครับ ช่วยตรวจสอบสิทธิ์คงเหลือได้นะครับ เดี๋ยวทางร้านก็จะแตะไปที่คำว่าตรวจสอบสิทธิ์ที่เหลือนะครับผม และทางร้านก็จะเสียบบัตรประชาชนเข้าไปที่เครื่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะแสดงสิทธิ์คงเหลือขึ้นมาให้ได้ดูนะครับ ก็สอบถามทางร้านนะครับว่าตอนนี้ มีสิทธิ์คงเหลืออยู่ในบัตรเท่าไหร่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการตรวจสอบยอดเงินเข้าบัตร แล้วก็ยอดเงินคงเหลือสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับผมซึ่งวิธีการตรวจสอบก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าหากท่านใดมีคำถามมีข้อแนะนำหรือว่ามีข้อสงสัย สามารถพิมพ์พูดคุยกันไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆจากช่อง SEAL Play Channel นะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ